วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่วัดเขาทำเทียม หรือว่าตลาดชุมชน วัดเขาทำเทียม ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่เรามานี้จะเป็นวันธรรมดานะครับ วันธรรมดานี้ผู้คนจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจะคนเยอะ ต้องมาเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ วันนั้นคนเยอะนะครับ แต่วันที่เรามานี้เป็นวันธรรมดาผู้คนบางตาไปอยู่เหมือนกัน ก็มีเพื่อนๆที่มา จากต่างจังหวัดก็มีนะครับ เราออกจากจังหวัดนนท์มาที่วัดเขาทำเทียม นี้ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ100กว่ากิโลนะครับ ก็ไปกลับได้สบายๆนะครับเพื่อนๆ พอมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอลังการจริงๆนะครับ เป็น หุบเขา ที่สกัดออกจากเป็นหินนะครับ เป็นสกายวอล์ก พื้นเป็นกระจกที่วันที่เรามานี้ ยังไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆว่าจะมาขึ้นสกายวอล์ก แต่เขายังไม่เปิด นะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดกันวันไหนนะครับสำหรับวันที่เรามานี้ ก็ไม่ได้เปิด ก็มาดูความสวยงาม ของสกายวอล์กแดดวันนี้จ้าจริงๆนะครับ แดดมาก ถ้าจะให้สวยก็มาถ่ายตอนประมาณ 3-4 โมงเช้าแบบนี้สวยมากเลย ดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านหลัง เพราะเป็นตอนบ่ายๆแล้วนะครับ องค์ใหญ่มาก มาเราก็มาลั่นระฆังยักษ์ใช่ว่าระฆังใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ มาตีระฆัง3 ครั้ง กันนะครับ ขอโชคขอลาภ ขอพรชัยอันมงคลนะครับ พุทธมณฑล ประจำจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ที่นี่ วัดเขาทำเทียม ใครๆยังไม่มาก็เชิญนะครับ สวยงาม จริงๆนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ เราเดินทางกันมาก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว พอดีเราก็มาธุระแถวนี้ด้วย มาแวะ ที่สวนมะม่วงก็เลยแวะมาสวนมะม่วงเราอยู่